วันนี้โฟกัสจะมาเจาะหูค่ะทุกคนก็
เอาเคยเจาะแล้วพี่เหรอครับ
ใช่ค่ะทุกคนคือโฟกัสเคยเจาะไปแล้วแบบนี้แต่ว่าโฟกัสอยากมาเจาะเพิ่มอีกรูนึงก็คือตรงนี้
หรอแล้วครูไม่ว่าเหรอครูว่าไหม
ข้างบนนี้ ไม่ว่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เดี๋ยวเราไปเลือกกันดีกว่าจ้ะ
ไปค่ะทุกคนก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะทุกคนไป
ถอดได้ไหมโอเค
อันนี้ต้องทำอะไรก่อนโฟกัส
ถอดต่างหูอันเก่าก่อนนะคะ
เพื่อที่จะอะไรจะวัดใช่ป่ะพี่ก็จะวัดให้เอง
จับเก้าอี้ไว้เออจับพี่ไว้ก็ได้
เออไม่ไหว
ไหวไหม นิดนึงนะ
โอ้ยพี่
เออนิ่งนะลูกนิ่งนะอย่าหันหนีนะเดี๋ยวตำแหน่งไม่สวย เจ็บน้อยไหม
เจ็บน้อยมาก
เห็นไหม
นี่ไง
โคตรเจ๋งอ่ะเจ็บน้อยอ่ะทุกคนเจ็บ
เออ
เสร็จแล้ว
นิดนึงเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็มีความเจ็บนิดนึงแต่เจ็บน้อย
ไงไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ได้อยู่
นี่ อย่างเท่อะ